คุณนะคะมีผลกับความรู้สึกของเขามากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่คนชอบเข้ามาถามนะตอนที่เข้ามาดูดวงนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่ก่อนนะ 10 ใบนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วก็ สำหรับสร้อยโอมนะคะ มีคนสอบถามเข้ามายังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กดที่ตะกร้าก็ได้นะคะ ของ TikTok หรือว่าจะกดมาที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ถ้าใครนะคะที่ทำธุรกิจทำงานนะคะกำลังมองหางานก็อย่าลืมบูชาไปเพื่อเสริมดวงให้สำเร็จด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มา10 ใบนะคะ สับไพ่ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณนะคะมีผลกับความรู้สึกของเขามากขนาดไหนนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหญิงจะเล่าให้ฟังนะคะ ใบที่1นะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะ ดูถ้าคนเนี้ยเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดในเรื่องของการเงินตลอดเวลานะคะ จะคิดในเรื่องของการลงทุน การหาเงินนะคะ เป็นหลักนะคะ มี8ดาบขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะ ไม่ค่อยได้คุยกันหรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้นะคะ หรืออีกในนึงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ9ดาบนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่าจะมีปัญหากันนะ น่าจะไม่คุยกันนะคะ หรืออาจจะงอนกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ Three of Wands นะคะ หญิงคิดว่านะ ถ้าไพ่นี้นะคะขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณไม่มีปัญหากันอย่างใดอย่างหนึ่งก็อาจจะงอนกันหรือความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ อาจจะแบบเป็นคนคุยหรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ ยังไม่ได้แบบแน่นแฟ้นนะคะ เป็น The Sun นะคะ The World นะคะ ไพ่ Emperor 4เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ High Priestess นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือถ้าเป็นในกลุ่มราชการเขาก็น่าจะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งที่ใหญ่นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสที่เติบโตในหน้าที่การงานค่อนข้างสูงนะคะ หรืออาจจะอยู่ในกลุ่มนักการเมืองก็ได้นะคะ มีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ ถามว่าคุณมีผลกับความรู้สึกของเขามากแค่ไหนนะคะ ดูไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดซีเรียสนะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยมีผลทำให้เขาเนี่ย คิดถึงมากนะคะ มาก ถ้าเกิดว่าไพ่เขาแบบสบายดีนู่นนี่นั่นนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับเขามากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตอนนี้คุณมีปัญหากันอยู่เนี่ย เขากำลังคิดหาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะ ให้ความสัมพันธ์มัน ดีขึ้นหรือว่าได้กลับมาคุยกันให้มันสดชื่นสดใสเหมือนเดิมอย่างไพ่ The Sun The World ขึ้นนะคะ ไพ่นี้นะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะหรืออาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะจากหน้าไพ่นี่จะคืนดีกันได้นะคะแล้วก็มีโอกาสลงเอยกันสูงด้วยนะกับคนคนนี้นะคะแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างอีโก้สูงก็ได้นะคะอาจจะปล่อยผ่านไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเคลียร์กันทีหลังก็ได้นะคะเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงทั้งสองคนนะคะอาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะแบบเป็นคนมีทิฐิอีโก้สูงแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ยอมอ่ะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมต่างเป็นตัวตนของตัวเองสูงนิดนึงนะคะถ้าลดตรงนี้ได้ก็อาจ จะคืนดีกันได้เร็วกว่านี้นะคะแล้วก็คนคนนี้หญิงรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงด้วยนะเป็นคนขี้หึงเป็นคนคิดมากเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคบกับคนนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีความสุขแบบ happy ending ถ้าเกิดว่าปรับจูนนะคะในบางส่วนที่ ยังไม่เข้าใจกันได้นะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าปัญหาที่คุณเจอเป็นเรื่องอะไรนะคะเป็นเรื่องอะไร ปัญหาที่คุณเจอกับเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะ Devil นะคะเด็กถือถ้วยนะคะ Queen of Wands นะคะ8ถ้วยนะคะแล้วก็เป็น Queen of Pentacles นะคะน่าจะเป็นเรื่องของมือที่3หรือว่ารักทางเลือกนะคะคือด้วยความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเพิ่งขึ้นแบบเพิ่งเริ่มต้นมานะคะต่างฝ่ายอาจจะมีตัวเลือกนะคะหรืออาจจะเพิ่งแบบดูกันอยู่นะคะแล้วก็มี choice นะคะทำให้แบบอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่อาจจะไม่มั่นคงไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ก็คืออาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่สำคัญที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ เป็นฝ่ายที่มีตัวเลือกเยอะซะเองนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า แบบเขาไม่มั่นคงอ่ะเขาไม่มั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกหรือเปล่าเขาจะถูกเลือกไหมอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ถึงขั้นจะไปนะยังไม่ไปนะคะยังไม่ move on ยังเบรกนะคะยังรออยู่นะคะยังรอแบบแปดถ้วยมันเป็นลักษณะของแบบถ้าห่างเหินหรือว่าเบรกความสัมพันธ์นะอาจจะยังไม่ได้แบบเป็นไพ่จำใจจากอ่ะคืออาจจะแบบดูเชิงนิดนึงนะคะยังไม่ถอดใจนะแล้วก็ รอดูทีท่าว่าอีกฝ่ายจะเอายังไงนะคะเดี๋ยวมาดูว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย จะ ได้ลงเอยกันไหมนะคะ สุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะจะมีการติดต่อกันเกิดขึ้นนะ Eight of Swords อาจจะได้เคลียร์ปัญหา Ace of Cups นะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดอีกหนึ่งใบนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันสูงมากอย่างเช่นไพ่ The World ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วหญิงก็เล่าให้ฟังแล้วนะว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันคุณจะ happy ending กับคนนี้นะหลังจากได้เคลียร์ใจกันแล้วนะคะ เพราะว่า คุณนะสำคัญกับเขามากเลยถึงขนาดแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรก็จะอาจจะเวอร์ไปนะ แต่ว่ามันมีเคยเป็นใช่ไหมที่แบบอยู่ในหัวทำให้เราคิดถึงเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบมันยังไม่เคลียร์มันยังอยู่ในใจแสดงว่า สำคัญเขาค่อนข้างมากนะคะไพ่ Hierophant นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups นะคะสำคัญมาก ถามว่าคุณสำคัญกับเขาเบอร์ไหนนะคะ หญิงจะบอกว่ามีร้อยให้ร้อย มีล้านให้ล้านนะคะ คนคนนี้นะเขาเริ่ม ถ้าเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์เนี่ยเขาเริ่มรักคุณนะคะ หรือว่าถ้าคุณคบกันมาสักพักแล้วคุณมีปัญหากันเนี่ย คือเขาก็ไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้นะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจแล้วว่าจะลงเอยกับคุณยังไงก็ไม่รู้นะ ในไพ่นี้นะคะ โอเค ถ้าอยากให้ชัดกว่านี้ก็มาดูดวงส่วนตัวกับหญิงก็ได้นะคะ ขายของนิดนึง เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ เนี่ยแบบอาการป่วยยังไม่ให้หายดีเลยนะคะ ป่วยไป2 วัน คลิปที่ลงไปก็คือคลิปที่แบบอัดไปแล้วนะ บางทีทีมงานเป็นคนลงนะคะ หญิงก็ทำไว้ Soulmate บ้าบอมาก นี่ไง Soulmate จริงๆ ก็คือมีไพ่ของการลงเอยกันขึ้นมาใช่ไหมที่หญิงบอกอ่ะ ก็ดีนะคะ This could be the one นะคะ เนี่ย เป็นไพ่ที่แบบคือมันไม่สามารถที่จะหาใครมาทดแทนได้เลยก็คือคุณเนี่ยสำคัญกับเขาที่สุดแล้วนะคะ คือแบบเป็นแบบ this could be the one นะคะ เขาบอกว่า you are already met นะ คือแบบเจอแล้วนะคะ คู่ของคุณเนี่ย นะคะ stay optimistic about your love life นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ คุณอาจจะเคยอธิษฐานหรือว่าขอนะคะ ให้แบบเจอคนที่ใช่ คนที่คุณไม่อยากจะเปลี่ยนแล้ว คุณอยากจะอยู่กับคนคนนี้ คุณแบบขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ตอบชัดเจนนะว่าเขาส่งมาให้คุณแล้วนะคะถ้าไพ่ออกมาดีอย่างเงี้ยแบบหมอก็มีความสุขด้วยนะ อยากให้ทุกคนสมหวังความรักนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนี้หรือว่าคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเตรียมไพ่มานะ เลือกมา3ใบนะ ราศีพิจิกนะคะ ชาวพิจิก ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ จริงๆอาจเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะ เพราะอันนี้ก็เป็น general reading นะคะ แล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะมีบิดเบือนบ้างในบางประโยคนะคะ ก็มันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเราสักทีเดียวนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะนำทางของเราไปนะคะ เราจะได้ตัดสินใจถูกบางคนอาจจะมีแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเขาคิดอะไรกับเรายังไงนะคะ อาจจะเป็น ฟังแล้วก็อาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางทีคอมเมนต์เนี่ยอาจจะไปตอบช้านิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อผ้าที่หญิงใส่นะคะ หญิงสั่งออนไลน์นะคะ ไม่ได้มีหน้าร้านเฉพาะเจาะจงนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ บางทีหญิงก็สั่งจากเว็บไทยบ้าง เว็บจีนบ้างนะคะจำเว็บไซต์ไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าจำได้ก็จะบอกนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ